สวัสดีครับมาดูพระเครื่องจากช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ พระกิ่งสังกัจจายรุ่นแรกหลวงปู่ทองคำทิตะวันโนนะครับ วัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์ปี 37นะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ พื้นที่เล่นกันแพงนะฮะ เลขโค้ด 3301มาพร้อมกล่องนะครับเอา 1,500 บาทนะฮะ ห้าเหลี่ยม เหรียญหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมแจกปีนังปี 08นะฮะ สวยๆหลักหมื่นนะครับนะรุ่นนี้เอกลักษณ์ ด้านหลังเลยนะฮะหูเลี่ยนจะเป็น2ชั้น สภาพใช้มาถึงแก่นนะครับ ราคาเอาไปหลักร้อยนะเอา900นะไม่ถึงหมื่นนะ หายไป ราคาโหลดไปเยอะนะครับ จับต้องได้เลย900 บาทนะแจกปีนังปี08ห้าเหลี่ยม ห่วงเกือบขาดนะครับ900 บาท พระฟักไม้ขาวนะครับเป็นพระกุ วัด นาประดิษฐ์อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่อง พระบูชาไทยนะ มือใหญ่เปิดหลักหมื่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่หักรับประกันไม่หักนะครับเป็นคราบกุนะครับคราบกุเขาขึ้นเป็นตะเข็บ ไม่ใช่ตะเข็บเป็น เหมือนสองสีอ่ะข้างบนเขาออกจะเป็นคราบกุข้างล่างเขา เป็นขาวนะครับ ไม่ใช่รอยหักนะ เลี่ยมวินเทจเนี่ยอยู่จากด้านหลัง สวยๆไม่ใช่สวยๆมือใหญ่เปิดหลักหมื่นมีในรายการประกวด มาตรฐานนะครับงานพระสมาคมนะ เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ ทหารบก กฐินพระราชทานกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกปี 21 500 บาทนะครับ500 บาท หลวงปู่แหวน2เหรียญกระไหลทองแล้วก็ลมดำ600 บาทนะครับหลังพปล.ปู่แหวน หมูเนื้อนวะหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ300 บาท หมูนวะ300ลูกหล่อ หลวงพ่อศรีไพรนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อศรีไพรนะเนื้อคล้ายๆกับเป็น เงินยวงนะฮะ หลวงพ่อศรีไพรนะครับ เอา 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาท กริ่งเนื้อนวะหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับปี34สวยมากนะครับ ตอกโค้ดด้านหลัง อุดกิ่งเลขโค้ด130แล้วก็ตอกโค้ดซ้ำใต้ฐานอีก1ที่นะครับ ทั้งหน้าและใต้ฐาน ตอก โค้ดกันป้องกันไว้อย่างดีนะครับ เอา 1,000 บาทนะกิ่งพยอดเนื้อนวะ หลวงพ่อสมภพหลังสิงห์ใหญ่นะวัดสาลิโข แป้งเจิมติดหน้าและหลังนะครับ600 บาท หลวงพ่อโอภาสีวัดปราสาทปี06นะครับ400 บาท เหรียญหลวงพ่อเพี้ยน หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยเอา300กริ่งพระกริ่งหลวงปู่อ่อนสา รุ่นสุขสมปรารถนานะครับหลวงปู่อ่อนสา สุข กาโม วัดประชา ชุมพลนะครับวัดประชาชุมพล จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ก็พื้นที่เล่นกันแพงนะเอา1,100นะครับ 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับกระไหลทอง300 บาทนะครับด้านหลังลั่นหน่อยนะหลังยยศ300นางพญาสกหลังสกปี19นะทำจากกระเบื้อง วัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นางพญาหลังสก นางพญาจิรดานะ หลังสกเอา600นะครับ600นี่เป็นพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็ก600 บาทพิมพ์เล็กจะสวยนะพิมพ์ใหญ่จะ ใหญ่ไปหน่อยนะ พระแก้วหลวงพ่อเกษมเนื้อผงนะครับพระแก้ว ห้าเหลี่ยมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะหายากนะครับ เอา400นะฮะ400 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับสวัสดีครับ